เย้
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์
Contest
โอ้โหเรียกว่าสัปดาห์นี้ค่ะรอคอยเลยจริงๆที่บอกว่ารอคอยเนี่ยเพราะว่าเป็นศึกสายเลือดค่ะระหว่างนครราชสีมากับนครราชสีมาในรอบแปดทีมของฤดูฝนนะคะค้นหาโรงเรียนที่สองที่จะเข้ารอบสี่ทีม
ใช้คำว่านครราชสีมากับโคราชได้ไหม
โอ้โห ไม่ได้ค่ะ
ก็คล้ายๆกันนะ
เพราะเขามาจากโคราชกับโคราช
หรือว่า
โคราชเป็นชื่อเล่น
หรือว่าระหว่างโคราชากับโคราชบ้านเองก็ต้องเก่งใจกันเออ
เออ แต่ชอบจุ๋ยจะบอกโคราชเป็นชื่อเล่น
จริงๆโคราชเป็นชื่อเล่น
ไม่มีใครมาฟังเขาเลยเออเขาเล่นมุกอยู่โคราชชื่อเล่นชื่อจริงชื่อนครราชสีมา ซาวเสียงกันสักหน่อยว่ากองเชียร์เนี่ยมาเยอะขนาดไหนแต่ต้องบอกว่าวันนี้โคราชมาเยอะไหมนครราชสีมามาเยอะไม่เยอะแน่นอนเพราะว่าสองโรงเรียน
ครับ โอ้ยอย่าพูดให้ปวดแทนเมื่อยเฮดกุ้มฮาร์ดเลยยายส้มจะอะไรก็อะไร
โอ้
ขอเสียง
โอ้โ
ไปเนี่ย
โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาหน่อยค่ะ
ห
อ้าว เน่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 ได้นะ
สบายแล้ววันนี้ต้องเป็นหนึ่งโรงเรียน
คือสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยาเนี่ยไม่เคยผ่านรอบแรก
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่โรงเรียนนี้ก็มาสี่ครั้ง
ก็ไม่เคยผ่าน
ไม่ผ่าน
ดี
รอบนี้
รอบ
ที่สุดก็คือรอบแปดทีม
รอบเนี้ย ใช่ค่ะแต่ไม่ได้
ก็รอบนี้
เอา
ผ่านเข้าไป
นั่นคือโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยานะคะขอเสียงหน่อยจ้า
อ่า
พอกันอ้าว อันขอเสียงคนโคราชหน่อย พอกันเลยเห็นไหม
ไม่แต่ว่าที่น่าจับตามองนะคะว่าโรงเรียนเนี้ยถ้าใครเข้ารอบไปเนี่ยมีสิทธิ์ได้เลยนะได้เป็นแชมป์ประจำฤดูเลยนะ
ก็ถ้าได้เป็นแชมป์ประจำฤดูค่ะรับถ้วยประจำฤดูนะคะและทุนการศึกษาให้อีกหนึ่งแสนบาทค่ะ
ครับผม
รับไปค่ะ
เมื่อได้แชมป์และรองแชมป์แล้วมีการแข่งไขว้กันแล้วจะมีโรงเรียนเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็น champ of the champ
ค่ะและ champ of the champ นะคะจะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์พร้อมทุนการศึกษาให้อีก หนึ่งแสนบาทเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โห รับกันไป
เหนื่อยกันมามากแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกันสักหน่อยไปต่างประเทศเลยค่ะเรามีตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะกรุงเทพฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จำนวนสี่สิบที่นั่งนะคะจากยาแก้ไอน้ำดำตรางูค่ะ
ครับผม
อ่าขอบคุณค่ะ จะบอกว่านะคะการเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะและจะต้องผ่านด่านทั้งสามท่านนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งรอบลึกๆนะคะการตัดสินยิ่งต้องละเอียดมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ
โรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมาครับส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงรักนี้มีกรรม
อื
โอ้โห
อื
ม
ม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมากับบทเพลงรักนี้มีกรรมค่ะ
กิ่งไม้อะไรนักหนาเนี่ย มันอยู่ไหนของมัน นางนวล แกจะอาลัยอาวรณ์กับมันอีกนานไหม ฉันไม่เข้าใจแกเลยจริงๆ
แต่หนูรักเขา แล้วแม่เองอ่ะก็เป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องจากหนูไป แม่ก็รู้อยู่แก่ใจ
หยุดนะนางนวล พอแกเป็นลูกฉัน ฉันจึงไม่อยากให้แกใช้ชีวิตลำบากอยู่กับมัน แล้วมันก็ตายไปนานแล้ว
แต่หนูคิดถึงเขา หนูลืมเขาไม่ได้จริงๆ
หยุด ไปได้แล้วคนที่แกควรคิดถึงน่ะคือคุณอดีเทพว่าที่คู่หมั้นของแก แกรู้ไหมเขารวยแค่ไหนพ่อเขาเป็นใคร แกไม่อยากสบายทั้งชาติหรือไงฮะ
เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม แสนจะเจ็บช้ำในหัวใจให้หม่นหมองสิ่งที่หวังพังทลายสิ่งที่หมายไม่สมปองแสนเศร้ามองในหัวใจ โอ้สองเรานี้มีแต่ช้ำน้องร้องครวญคร่ำพาให้พี่ใจหาย จำจากกันแล้วแก้วตาจำจากลาแล้วแก้วใจต้องจากไกลไป จากกัน เรา รักกันไม่ได้ รักกันไม่ได้ เพราะถูกผู้ใหญ่กีดกัน เก็บความช้ำไว้ในใจ เหมือนว่าเราตายจากกันคิดว่าฝันพลันอับปา เกิดไปชาติหน้าถ้าหากมี ขอสองเรานี้ อย่ามีใครกีดขวาง สิ้นหวังน้องน้องน้ำตาไว้ชาติหน้าเถิดน้องนางจะสร้างทางรักของ เร เกิดไปชาติหน้าถ้าหากมี ขอสองเรานี้ อย่ามีใครกีดขวาง สิ้นหวังน้องน้องน้ำตาไว้ชาติหน้าเถิดน้องนา จะสร้างทางรักของ เรา
อ๋อ
แถวเรียงลำคือธรณีฝั่งนะ
ตายแล้ว
โห
ดูแล้วคนลุกแบบแบบกลัวผีอ่ะ
กลัวเลยอะ
หน้าตาอะไรนี่ไปได้หมดเลยนะ
โอ้โหสุดยอด
ยิ่งกว่าผีแพงอีก
ครับ
โอเคค่ะ
อ่า
อย่าเข้ามานะผมมีพระเต็มเลยนะ
เพียบเลยตรงนี้
<laughs>
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ
ครับผมชื่อนายนรากรกันจันทึกครับผมชื่อเล่นชื่อท็อปครับ อายุ สิบเจ็ด ปีครับเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยาครับผม
อือหือ
ค่ะความรู้สึกของรอบที่แล้วอะค่ะกับรอบนี้ในความรู้สึกของท็อปแตกต่างกันไหมคะ
ในรอบนี้ก็ผมในตัวผมเองกดดันขึ้นครับเพราะผมได้รับโจทย์เพลงที่ค่อนข้างยากครับยากมากด้วย
แสดงว่าเพลงนี้ไม่เคยร้องได้มาก่อน
ครับผมผมเคยร้องมาอยู่ครับแต่ว่า ก็เพิ่งมาฝึกหัดแบบอย่างจริงจังก็
จริงจัง
แค่ร้องได้ไม่ได้ร้อง
ครับผม
ต่อ
ประกวด
ต่อจากในของใครของสันติหรือของใคร
ครับ ของสันติดวงสว่างครับผม
อ
อืม
อื
ืมโอเคเดี๋ยวมาคุยกับน้องท็อปกันต่อ
ม เห็นบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมีดาวโรงเรียนมาร่วมแสดงด้วย
คนไหน
ถ้าผมถ่ายคนนี้แน่นอนดาวโรงเรียน
อ่าสวยสวยสวย
ไม่ได้ไม่ได้
สวยอ่ะ
ไม่ได้คนไหนคะคนไหนคะยกมือคนไหนดาว
สวยสวย
คนนี้ก็ไม่ใช่
โรงเรียน
ชบาแก้ว มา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 
มาเฮ้ยแต่ว่าติดใจเอ้ยเขาเล่นเป็นแม่ดีมากเลยนะ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพินุภาตีจันทิกนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบนจี้ค่ะ
ส่วนตัวแล้วถ้าชอบแสดงเลยอยากแสดงเป็นตัวอะไรส่วนตัวเลย
ใช่
อยากเป็นนางเอกค่ะ
พี่ส้มจัดให้หน่อยดีกว่า
ที่แสดงเมื่อกี้นี่เป็นนางแม่ไม่ชอบเลย
ค่ะไม่ค่อย
เป็นแบบนี้เลยไหมแบบนางเอกแบบนี้เลยไหม
ค่ะ
นางเอกชื่ออะไรเมื่อกี้
ชื่อนวลค่ะ
อืมและตัวแม่
แม่ชื่อ แม่ไม่ได้ตั้ง
แม่ไม่ได้ตั้ง
ก็คือแม่อะ
โอเคเดี๋ยวไปส้มเล่นเป็นแม่
ค่ะ
เราเล่นเป็นลูกสาว
อ่ะ
อ่าสมมติตรงนี้
นั่ง
นั่งยากเหลือเกิน
นอนก็ได้ลูก ไปรถนับมา
อ้าวไฟพร้อมกล้องมาอ้าว action
นางนวล แกจะอะไรเอาบอกผู้ชายคนนี้เลยนักหนา ฮะ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ฉันหาผู้ชายดีๆให้แกทำไมแกไม่สน
ก็หนูรักเขา
แล้วมาบอกอะไร มันตายไปแล้ว
หนูลืมเขาไม่ได้จริงๆค่ะ
ฉันบอกให้แกดูแลเรื่องตัวเองเมื่อไหร่แกจะผอมสักที
คุณแม่คะ กว่าคุณแม่จะเลี้ยงหนูมาขนาดนี้ ถ้าคุณแม่ให้หนูผอมมันจะไม่เสียดายตังค์เหรอคะ
กว่าจะเลี้ยงมันโตได้หมดข้าวไปแปดสิบกระสอบ
ใช่
โอ้
เป็นไงล่ะ
ปรบมือให้เลยปรบมือให้เบนจี้
สมควรแล้วที่ได้เป็นดาวโรงเรียนมีความสามารถ
ได้เลยได้เลย
ไหวพริบนะเมื่อกี้เราไม่ได้มีการเตรียมกันก่อนนะคุณผู้ชมอ่ะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะมาจากโคราชเหมือนกันนะคะนั่นคือโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาศึกสายเลือดใครจะชนะในวันนี้ติดตามชมในช่วงหน้ากับชิงช้าสวรรค์สักครู่เดียวค่ะ
พรึมจอพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคไม้สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มา
ดีใจนะครับที่ได้มาเจอกับโรงเรียนสีคิ้วแต่ ไม่น่าจะได้เจอกันแต่ก็ได้เจอ